ก็สวัสดีนะครับทุกคน มันจะทำเป็นคลิปค่อนข้างยาวหน่อยนะ วิธีเจีย ผมจะเจียยังไงเจียให้เร็วนะ ทุกคนจำแค่ว่า1นะแหนบ2ถุงนิ้ว3คือการปิ้นงาน4ก็คือ เราต้องเข้าใจวิธีหลักการเจียให้ถูกต้องก่อนเนี่ยผมจับยังไงนะดูนะครับทุกคน ปิ้นเห็นไหม ปิ้นให้เร็วนะครับ ดูนะ จับด้วย ด้านนี้ จับด้วยแหนบฝั่งซ้ายขึ้นมาหามือฝั่งขวาแล้วก็มาล็อกแล้วเข้า ปึ๊บวางลงแล้วก็เจียปื๊ดได้ปื๊ดถ้าไม่ผ่านก็ซ้ำเข้าไปซ้ำเข้าไปอยู่นั่นแหละปิ้น ปิ้นยังไงปิ้นให้เร็วดู ท่านี้ท่าอื่นผมไม่พูดนะโอเคผมพูดท่านี้นะครับทำไมผมปิ้นท่านี้ก็ปิ้น เจียเสร็จปิ้นนะ ก็คืองานมันร้อนมือนะครับ จับมาแล้วก็มาเจีย นะ ปิ้น นะอันนี้มันเกะกะนะผมไม่ค่อยถนัดนะครับผมจะบอกก่อนกล้องมันเกะกะ หน้าผมต้องตะแคงนะครับ เจียเห็นไหม ทำไมผมเลือกใช้แหนบทุกคนรู้นะ เพราะว่ามันเร็วกว่า ทุกวิธีนะครับผมลองมาหมดแล้ว ค่อนข้างลองมาเยอะพอสมควรผมลองมาหมดแล้วแต่มันไม่เร็วเนี่ยผมจะใช้แหนบจับแบบนี้แหละ เอาถุงมือใส่ถุงมือรองนะผมจะบอกก่อน ถุงมือรอง คนอื่นเขาก็ใช้วิธีอื่นผมรู้นะครับผมเข้าใจอยู่บางทีใช้เป็นดินน้ำมันกาวใช่ แต่ผมไม่ใช้ผมใช้วิธีนี้ผมเลือกใช้วิธีนี้ นะแล้วก็ปิ้นคือการปิ้นเนี่ยต้องเข้าใจนะครับมันร้อนมือนะมันร้อนมากๆนะครับที่เด็ดที่สำคัญที่สุดก็คือการใช้แหนบ2ก็คือ การปิ้นและการเจียเนี่ยดู มันจะ smooth ทุกอย่าง แต่ผมทำแล้วผมไม่ค่อยถนัดนะครับไอ้ที่ปิ้นเนี่ยต้องปิ้นท่านี้นะเพราะอะไรรู้ไหม สายจิวเวลรี่รู้นะว่ามันร้อนมือถึงกับมือไหม้อ่ะ มือพองเลยล่ะผมบอกเลยนะเห็นเล็กๆอย่างเงี้ยคือเขาสะสมความร้อนนะครับเราต้องเจียให้เร็วนะถ้าทิ้งไว้ปุ๊บความร้อนมันมาเราต้องเจียให้เร็วแล้วปิ้นให้เร็วนี่ก่อน ทุกคนจะรู้เลยว่าทำไมผมต้องเจียให้เร็วแล้วปิ้นให้เร็วความร้อนมันขึ้นนะครับมาเสียดสีกันนะครับพอมันเสียดสีปุ๊บเนี่ยเห็นไหมปื๊ดมันจะดูดความร้อนขึ้นอืดมันอมความร้อนปุ๊บเราต้องเร็วกว่ามันผมจะบอกไว้ก่อนเลยนะนี่คือทีเด็ดอีกชนิดหนึ่งที่คนอื่นไม่รู้นะผมไม่เคยบอกไม่เคยสอนใครนะครับผมจะบอกผมไม่เคยบอกแล้วไม่เคยสอนเลย สอนแต่พรรคพวกเพื่อนกันส่วนในเนี่ยใช้แหนบเนี่ยต้องยกให้เพื่อนนะครับเป็นเพื่อนก่อนคนแรกใช้แหนบ <laughs> เขาทำวิธีอื่นไม่ได้นะเขาทำเมื่อก่อนใช้จานบินใหญ่เขาทำไม่ได้นะครับผมจะเล่าให้ฟังเขาใช้ไม่ได้เขามาใช้แหนบ เมื่อก่อนพวกเราก็ใช้แหนบแต่ทำกันไม่เร็วแต่เขาเลือกใช้แหนบพอเรามาเปรียบเทียบดูแล้วคือสู้แหนบไม่ได้แหนบไวกว่านะครับ โอเคนะครับทุกคนลองไปฝึกดูนะ